เจนไ่เนาะสอง่าอันพาแพรอันนี้จเกปี้เลยอันนี้สเซปปี้บอกกินเน้อน้น้อยู่กับลูกชายบ่ลูกชายเออ่แหชม่นาะโตใหญ่แล้วสบายเา อ่ะกาบสักไทยสบายดีและสวัสดีนะทุกคนมาพบกับส่องเบามุกตามไตคือเก,ก่านะไม่หน,นีเฮาสีไปแถวเขตอีกเขตหนึ่งนะเป็นว่าเขตอันเมืองพลาคืสกันแต่มันเป็นเขตสนบทอีกนะตัวนี้นะเฮาสีไปหาเบิงนะเพราะว่าตอนนี้เฮากำมางใกล้จะหอดบานเขานวะทุกคนอยู่ในห้วยนีตอันนี้นน <c oughs> ทางความไปบานพ่นบิ่งดู น้ำเสาะไปจนหมดละนี่ขัวจมนี่หลายปีเติบละเขาเห็นนี่ทุกคนนี่เพราะขาดห่างไปหมดเลยใส่งานบรัยยังตัวนี้นี่ทางความไปบ้านเขานะโผล่ขาดจนหมดตะกี้แต่ก่อนมันมีขัวใหม่นะอยู่ลุมตัวนี้อีกอัานักก็ขาดหมดเพิ่นบริเห็ดยัง เพราะว่ายามผลพ้นมีอีกทางหนึ่งไปนะอันนี้เป็นว่ายามแดงปันลัดอามาอยู่นี่มันไก่ปอปู่ป่าลายนี่ทุกคนเอ้ยนี่เห็นป่านี่ไหมอยู่ในห่วยเนี่ยอุอยยอดมสมบูรณ์อันนี้นี่ป่านี่นี่นี่มาครับมาครับ วาจิดเหลาสบายดีสบายดีสบาปทางไหนมานีฮะบ่าไปทางไหนต่อไม้ของเขามเนี่ยฮะว่าชิบเลาะเบิ่งอันจักเมนเฮือนจักเมนยังผ่านมากอะเห็นหลายปีอยู่ไงอยู่เพียงเดียวบ่เพื่อนลังนาเพื่อนลังเดียวมันบ่ลังเดียวแต่เ้าก็บ่จักเป็นเพื่อนวัยเพียอเขาแต่ว่าเพ็นเขาอยู่มันรอบครัวดน้ำชิปเบิ่งนะเหมือนนี้เออไม้ของเขานะ ไปมาเล้าก ais, <erman> ันอยเลอากระซีป่าไปพูดเลยทุกคนอ่ะมานี้เขียงอยู่เจ้าบ่เนี่ออเขียงเลยเถื่อนชมเจ้าอยู่นี่ฮะอออันนี้สิเป็นจักเชียงจักเกลือนพ้นอันนี้เข้ากับผู้กันนะทุกคนอยู่นี่ มีมีเข้าไปแล้วได้เนี่ยอันนี้มันสิเป็นทางอันเข้าทำเสื้อเลยทางเอ่อเสื้อมันสิเป็นอีกวัดนะอยู่ข้างหน้านะทุกคนในที่นี่นะเออจักเถียงจักเพื่อนเพิ่อนอยู่นี่นี่โนเห็นหลายปีแลว้วกับน,น,นี่คนอยู่รูมีเห็นแต่เป็ดไก่ได้นี่นะ ดองอันนี้ฮะดองไทบ้านนี้ดองวโอ้เพื่อนชาญบ้านชองกันอยู่นี่ยนีลงไปนีนฮะลงไปนี้นีทางนี้ลงไปวัดเลยทางนี้ทางนี้ก็ไแม่ลงไปทางนี้บ่ชจะหน่อสิเขาไปวัดทำเสือนะออนี่เหือเพ่นมาอยู่นะจะอัออะละเห็ุยังโยนี่รับแม่ท่อ เทียงเลยอ่ะนายจะจำบ่ได้คือกันอันไหนี่เออออกมาอยู่พี่ว่าชมเจ้านี่ยเหรอแดงเป็ดแดกไก่เนาะสบายเนาะโเป็ดไก่เพิ่นกันมังโม่ห้องคนมันบ่้านอามครันมั่นมั่นมั่นในมันบ่ได้ทธิ์ใช่ไหมอืมชอบชอบ ไรยังมาลูกสาว่าอะกันนี่ครับยังมาทับทางฮะเออเพื่อนบนเทียงหนไม่ทอทด้เทียงน้าเขาเป็นเงื่อนโยนี่ด้อนนาะม่ท้อยุบันได้ชเชงแลยบันน่โอเงแลนงันนี้เขาจัดงานดองวันนี้เออน้องกันมาแต่อาบน้ำบ่อนี่ครน้ำนี่ไปตังเอาอยู่เช่เดี๋ยวนี้ลูกสาว นี่ลูกไฟเนาะลูกไฟตะบ้านได้นี่ยครับรออเออเฉพาะคนๆนิวขอเข้านได้ไหมเท่าเด้ปรรยัติเข้านได้ขเขียนฉานอ,อ๋อมีทหารนีิเนาะมแมวเป็นตะแพงเลยนี่ทุกคนอโ,คโ,โอ้ยูจะคน้นน<อ>ี่ไหมเท่ายูจะคน้นมบาหมด ได้คนละได้บอทำผอเ่าเง้ยช้หื่นเนาะเป็นตามวนี่ได้ออกดูช่ัืน่ีดวตกเด้วไเอะงาพันาเข้าว่งไข้าจงมาเาเ้องเ็ดขงุนี่แล้วบอ่หนายูุ่ยก็มีเื้อนแม่เ้นียน้ำกันนะแสดงว่ายู่ยู่บ้าน่ยู่ส่ยู่บบ้าน มาโยูลยยพ,ยพีมัดเลยอ,อ,อันนี้ลูกชายบ่เนี้ยลูกชายลาโอครับ<ม>เ,เ,เด็กเป็ดเดยงไก่บอลพิ่บอยู่นี่ฟูนแท้ครับอะไรนะเนี่ยวเป็นปลาเป็นดงครับทุกคนนะ ผาแอ้ดาแพนก็่งาหมดู้ิงช่องมาเลยพาแพมเนี้โมันปน่อยลังเหนข่ามยอาจใหญ่เลยอ้พอปะจกอันนเมนมันอเใหญ่แตลังเห็นขานอแสงว่าคนงานทำดนกระท่ถึถพอปะเนาะโอ้ขบแบบเดียวกันบ่ กระซุกแต่เดี๋ยวนี้แม่เทาสร้างครอบครัวไม่นู้หรือว่าโสดเลยอยู่ออกมาอยู่นี่นี่ขโมยได้เหรอครันขโมยแล้วอยู่เดี๋ยวนี้จะเป็นเนาะเอาบ่ไม่โยมีกินอะก็โยเรียงหมูเลียงปลาแม่แอืะโยไปตามนี่แหละโยได้แล้วกระโยอันนี้ดิ้นเองบ่าแม่เทาหรือดิ้นเองดิ้นเองเเา เก้าปีอยู่นี่ครับโอเก้าปได้เหนต้มชัน้นอืมคิดว่าหาเ็มาอยู่นนะเก้าปี้หรือเขมาอยู่ตลูอยกลังเหี่ยามนี่หวออันนี้เห็นอไว้ายเหี้ยนัย่นเยลูกอยใหญ่อย,อย,อยังอื คือว่าเพิ่นมาอยู่จนได้เกาปีแลวอยู่นี่เนี่ยทุกคนเอ้ยเพืเ่อนเพิ่นอยู่อยยโอ้ยลังง่ายยังเด้ไมมเท่าเอ,อ้ยก็ยต้นใหม่ต้นตอกเานกันใหญ่งามคับอรีบต้นมกพลังแล้วก็จังว่าบาดบานเฮากามาัมักชิดาเนี่ยเพื่นลูกชายห้าคนบ่แม่นเท่ากันได้

เห็ดร้านมันม่นบ่ข้าเวเจ้าข้าวเจ,จ้า,าข้ายวยายสุกยาอันเออเขาเอาข้าวเจ้ามาให้เอเอข้อาวยายจะรื้อเอาชามสอบเงินในชามโลชามโล่เ<ๆ>ดี<ๆ>๋ยววันหน้าเขามาชีให้บ่าวจึกเพิ่นเอาเชื้อผพาเพิ่นนะไม่ล่าได้เบาไหม่เวลาแบบพ้นตกได้สิ จะได้นอนก็ปวดแสบกรหลายคนเอาทางตัยเพราะวมันในจองบานกว้างมันคบกันได้ไหมกว้างกันป่ะอืมอันนี้ก็ะจกต่อมากแล้วนอนตัวนี้เนาะคือเติมเนาะมาแป้นมาพ่อนาะเอาคอยเห็ดคอยเป็นนะเห็ดได้ชำารเอาก็เอาชำนา่เอานอนเป็นเรี่องก็ได้ละจุดรวมเลยไงเลยอืม ประเด็แบบเป็นสองห้องสวอห้องเดียวเลยเป็นเลียบกันเลย <c oughs> ทั้งลูกพอกลูกไพ่นอนนะครับมันเนาะมันเป็นเหยี่ <c oughs> ออนยในอันนี้นสองห้องนี่กว้างนี่ความกว้างตะลวงายาวประมาณนานะี้สี่เมตรประมาณนี้แหละ วันน <si ี้แล้วได้ทุกคนครัได้น้ำลูกีปลูกมันไปคือวันลวหนอปีนี้มันก็ไม่อยากเป็นเนาะฝนตกเนาะฝนตกที่เกลืออะไรฟาดใช้ยูทนิเลื่อนเป็ดเลื่องไก่เอาน่าดมารวังด้เยาพลาบักฟาของเฮาวช่มนอ โอ้น้ำใส่น้ำ้างเพิ่นปกกนลูกผักบวกยาไอ้เนี้ยอันนี้จะเป็นน้ำใส่หรือน้ำกินเพิ่นอยู่นี่แหละประมาณนี้แหละโอ้ทุกคนนะอือต้องบ่อนเพิ่นอยู่เลยนะอันนี้จะเป็นเพื่อนคู่เพิน่นถือว่า บอลเพิ่นเฮ็ดขเขเป็ปกินอยู่นี่นี่พวกโอ้สบฝนตกในกินชิบตรวันนเนี่ยทุกคนโอ้แม่ฝนนี่ต้มน้ำไม้พวกเพียงเลือกเ้าในกเฮอาชีฮอาชาอยู่นี่กายพ่อตาตินงบอลอืมพวก เป็ดเลี้ยงไก่น้ำนี่น้ำใส้กระแม่นี่แว่านน้ำมันุน้ำหอยกได้วันเาเผาเนก็ได้หวยตวาอยูก็ได้ทุกคนเลยยก็หวยไก่ะแมนวะโอ้ฝนมาทุกคนที่ดกนย่าบ่มีนี่แกบ่มีอะไรอยู่นี่น่ อันนี้กะสิเป็นสวนมันข้าเจ้าเพิ่นนี่นะสวนมันแม่เพิ่นเลยอยู่นี่นี่นี่เพิ่นอันนี้เพราะว่าเพิ่นกลมมันกลมมันแล้วแล้วเพิ่นว่านะอันนี้เพิ่นสีดำหน้าใส่นี่อุ้ยอยู่นี่นี่นี่มันเป็นเขตจนบ่มีหมู่บ้านคนแล้วอยู่นี่นี่ท่อเพิ่นผู้เดียวนี่อยู่นี่นี่ห่างจากหมู่บ้านเพิ่นไกลขนาดอานนเอา้เอาวกาสิไปพุป่นอีกตรงนั้น เขาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านนึงพอ,อเข้ามาสะดุดตานะมันนี่นะหาก็เห็นนั่นพันโยเที่ยวพันโยได้เก่าปีได้อยู่นี่นะวันนีผัวปะผัวเอาเมียมาเอเชียนะบ้านข้างๆเพื่นนั่นแหละถื่อว่านาโคหูอยู่โน,บน,น,น่บ่าวจิกโน่คือเหล็กเหลืได้นี่นะอ่ะแบบนี้ เราไปพูุอะลรทุกคนนะอันนี้ลูกไผ่ได้ผมยาวๆคือว่าแล้วเนาะม่เทาอันยูอันกินกะฮัใใ่หมองใส่เบ็ดเนาะหยาอะไรก็เนาะหากินแบบธรรมชาติเลยได้นี่ยนะไม่ต้องไปหาชื่อกับผงกับเขาใ่อยู่ในเมืองต้องได้ซื้อเะยบคือได้ลูกไผ่เลยคือลูกเช้าความจริงนะวัวคือลูกไผ่คือเออแม่คือแบบ เอ้ยไอน่องมนเออพูนาเก้าพูนาหรือว่ามือเดียวก็นแผลเออพูนี้แผลพูนี้กัพูนนน่ผ้ชิมองเปนดอยยามอเปหมือนงไ่องมผู้หญิงกับผู้ชายเอออันพูนี้ลูกลาเนี่ยลาลูกแรกผับแผลมัดชามปุกสองเออน่อ คิดอันพูกเมียพูดไหม่ะบอสคิดน้องเมี่ยพูดไหมนองเมียพูดไหมคือกันเลยนะเนี่นะดูให้ดูหนี่ก็ม่าแตงแต่พูดละทุกคนคนบกเราบ้านางคนบกแล้วคนมางคนมาเอาัวอยู่นี่จะเอาในได้ละปีหนึ่งหนึ่งห่อขอวางเงินหกอันเงินใหม่แล้วก็ไป็นแบบเดินหกก็เอาเลยขอวางเงินหกนาะ มาอยู่พี่บ่อเจาะนั่นได้หรือว่าชิไปอยู่บเดียวไปเดียวมากมากพีละแต่งก็แต่งก็มาอยู่พีละอืได้โชว์ได้มาเลยอันนี้ลูกชายไปใช่อันนี้ไปนอกบ่อกไานั่นละไปยู่พุ่นกับแม่มาพี่กับแม่ก็สบายไม่ใชายกับนี่ลูกกูอยากกินข้าวกินน้ำกรับพี่ย่างตอนเทียงนี่ครับบอก ใช้าหาเข่าหาน้ำให้ลูกเนาะเพราะเข่าข้อนายเป็นแม่นานาตะหูทุกคน,นผู้ลูกสาวนนก็จะใหญ่พาแผนเลยเป็นสอลักแผน,นาาทุกคนตัวปาเลยก็บมาหาเลยอันผู้ชายเนี่ยจักเป้ในสิบช่องได้แล้วบ่สอ่ะยังทำตัวทันพอให้ไปอยู่น้ำตัวชิปไปบ่หรือตัว,ตวบ่ไปบ่บอ,อบไปเ<ม>พวันนั้นได้ซะไปบ่เจ้าบ่สบ่ไปบ่ไปอย่งนี้กันเนาะ แม่เนะีทุกคนนะ <ừ. S 1> อลยพอ่นกัดเจ็บก็บแม่อยู่น้ำแม่มาจตน้ <ừ. S 1> ในน้อยจนใหญ่กันพอที่มาเอากัเพิ่นี้ก็จบไปอยู่แต่บมื่อช่วงเพิ่นชีวบมาเอาแต่เนาะเพิ่นช่างครอบครัวใหม่แล้วทีนะไ่ได้ลูกช่างครอบได้ลูกชงเริ่มแล้วเริ่อมกับปเป็นยังเข้ากันแม่กระโชว์เด็กชั้นได้ไหมเออ มีแต่อันนี้เ้าก็ขอวอนเนาะผู้ใดมีใจอยู่ละมีน้ำจิตน้ำใจนะนะนึก่าวบาะก็จะผิดเลาวกันเรือว่าจะช่วยครอบครัวรือว่าคือแล้วก็แม่เนี่ยแม่ค้ามใช้ยู่กลางป่าก็แม่ทุกคนเออไม่ได้มีเพื่อนคนใดเลยนะสำหรับผู้ใดอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งก็อยากซอยก็ได้นะ บอกเพื่อนไม่อยู่หื่นด้วอยู่บ้านนะเพื่นบริษดวงใจอยู่ในป่าเนอะเงินอยู่บ่อเงินอยู่เงินอยู่แต่เพื่อนบริษัทดวงผลนมาอยู่ป่าอันเพื่อนจะมาอยู่ในนี้อ่าอยู่ในป่านี่ก็แม่หรือว่าผู้ใดมีใจศรัตรท่าจะมีเขานมเข้าต้มหรือว่าเสื้อผ้าหน้าแพ้มาให้แม่เพื่อนก็ได้เพื่อนบอลังเกียจยังเพื่อนจะหับเอ้าคือว่าอ่าเขาซอยเขากินบ่กไหม เขาขึ้นแน่ทุกคนขาดเคิร์นลักๆก็คือเขาขึ้นนี่แหละขาดเคิร์นขนาดจึงได้กระวอนผู้ใหญ่ใจดีแม่ตาแม่เพิ่นสวยชู่กันทุกคนเลยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ่ซอยร้ายกับซอยน้อยเออบ่ซอยน้อยกับซอยเบิงแล้วก็ซอยแทบไปเรื่อยๆทุกคนเพื่อให้เห็นคนทั้งทั้งบ้านน้องเพิ่นกินง่วงกินควายกินบ่ได้กินควายบ่ชาวสามล้านถือว่า ได้ชาล้านล้วไปให้เพื่อนเราจบมดในบ้านในยังมัดฮลูกในพ่อในแม่ใเงมดนฮัเนาที่ว่าก็ยังเกอคิวชาวล้านเองถือว่ากะดีได้เติบได้หางวัวได้ได้สนิทได้บางบอลสี่สิบห้าิบไปได้บางบอลนี่นะบอลกะค่านั่นค่านี้เน่อันนี้ือว่าชาสมล้านกะเจอหมอกินก็ยังบ่ได้เดี๋ยวแม่แบ่งแม่ ุงผมเนาะถ้ามีเงินมีคำเพลินโฮจังสิได้ตกแต่งกัเฮ็ดหีดเฮ็ดกรองกันก็มีจะซื้องูไว้เนาะหลักๆก็ซื้องูไว้ก่อนงูก็เลี้ยงงูเขาเขาบังไห้เขาเป็นคำหับเลี้ยงงูเขาเนาะปีละโตบ่หรือว่าได้ออกมาชันใดแล้วก็ปั้นกันออกมาชันใดแล้วปั้นกันเออปั้นลูกมันนะจัโตัหญครับเลี้ยงงูเขางูหัน หาโตอ้ลหมฮาโตออกมาละปั hmm, ้นก no ันด <h ett os> ีม <oop span> <pop invalid AUDIO> ่วหอนองนันเลยนกระหับเด้งวัวเข้าทุกคนเจาเพิ่นกินมาเอเพินของเพิ่นกัดจับมามัหลอกหการทุกอ่ะใส่ฟอกใส่ไปเลใส่ไปกระ่คนกบนพระิชังกเปนทุกคนมดเยเ เป็นสีส่โซลาเซลล์ก่อนนะที่นี่มันสีบ่มีไฟพานะอยู่มันเป็นแบบเขตอันใกล้ที่สุดจากทางภฟพ่าเขตนี่กอยู่เือนกางฟ้าก็แมนผมคนอยูู่้เดียวให้จิตว่านี่คุณยายจะด้เดยอบูบริเวณเอันนี้สิเป็น,บบนไฟโซลาเซลล์ภายในทุกวันนี้ นะทุกคนสำหรับว่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็มีใจศรัทธานะเพราะว่าอยากซอยแม่เพิ่นกกซอยได้นะเฮาสิมากับบ่าวจิกเพิ่นนะเฮาสิมาเป็นสะพานบุญให้แม่เพิ่นนะทุกคนนะเพราะว่าเพิ่นออกมาอยู่นี่ก็เก่าปีแล้วแต่จริงเฮือนเพิ่นกไมีอยู่หัวาบ่มีก็มีอยู่แต่เพิ่นบ่สะดวกอยู่ในบ้านเพิ่นเพิ่นว่า ตังพันว่ามาเนี่ยนะเพิ่นน่ะอ้ายถุกแล้วก็อ้ายแล้วก็ออกมาอยู่อยู่พี่เพิ่นก็มาอีหลักปักคานอยู่เขตแถวอันป่าพี่อย่างนี้นะเพราะว่าแม่เพิ่นกบ็บ่ได้อ้ํานะเพราะว่าแม่เพิ่นกบ็บ่ได้ขี้คุยแม่เพิ่นกับชัดชื่อพิ่นเว้าตามความจริงอันนี้นะทุกคนนะ่ะถือว่าห่างจากหมู่บ้านเพิ่นแคอยู่ เป็นกิโลสองกิโลพัลทะจ่าย่างเขามูบ,าาบ้านเป็นไงไกลขนาดเพราะว่ามันบ่มีไฟฟ้าเลยรแถวเขียนี้นะไฟฟ้ามันก็เข้ามาบะทึงขีเข้าไปมูบา้านแม่พันใหญ่กั<ม>ไฟฟ้ากับบ่มีอีกทุกคนเนี่ยนักคนก็อยู่แบบยุดงเลยนี่มันบ่มแมนยัง,นะยงเลยยุดงเลยเคื่อนยุดงเลยหลังเดียวนี้สิไนนะดไ้ไปก่อนไนดะ้แอนแม้ยมันนี้นะ ลูกก็ขามะอยากอีกไปแล้วเมื่อนาอีกทีเขามาใหม่แค่นะโอเคโอเคโอเคบาย, okay, บ,ายบายกันอ่ะนี่เราจึกพันชีผ่าไปอีกบอลได้บอลหนึ่งนะเสียงรถไทยพบบนนะีจักเพื่อนไปใช่ไหมไปบ้านคนนะทุกคนอ้าวข้ากับาีเลาะไปอีกนะหรือว่าข้าสซีเขาไปทางบุญอีก มันเป็นีวัดทุกคนนะวัดป่าไก่ไๆ่เงนะโอ้ที่เป็นวัดป่าอยู่นี่นะไก่ไก่ที่เขาไปอีกอ่ะทุกคนสําหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็อย่าลืมพาเขาไปกดติดตามส่องบาวมุกตามสไตล์นะถ้าเพอได้มีอันใจอีกๆๆจําได้จะตานะทุกคนนะไปยากซอยเรือเพิ่นกนัซอยเรือเพิ่นไดน,นะติดต่อมาเฮากับบ่าวจึก แฮกเลอร์พันนี่แมนแมนติดต่อหากันได้ทั้งสองเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้วีดีโอนี้ก็จบเพียงเค่นี้ทุกคนบ๊ายบายต่อหาได้เด้อทุกคนเด้อ